อ้าว อยู่นี่นี่เองทุกคน สวัสดีค่ะ มาพบกันกับ Thasith Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ปราสาทพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับทุกคนนะเอ่อซึ่งข้างหลังเนี่ยก็เป็นปราสาทพนมรุ้งนะครับทุกคนค่ะถ้าทุกคนอยากไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากไปดูแล้วไปดูกัน ไป ซึ่งวันนี้นะครับบอกเลยว่าก็มีของให้เลือกมากมายทั้งชุดนะครับ ร้านแบบ ร้านประดับร้านแบบ หลายอย่างมากๆเลยนะครับ มีทั้งของเล่นมีอะไรบ้างอันนี้ก็ซื้อกล้องส่องทางไกลซื้อมาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะ ก็จะไปดูว่า เอ้ยพี่ฟัง <laughs> ก็จะไปดูว่า มีอะไรบ้างนะครับทุกคนเป็นราคานะ สี่สิบนะครับทุกคนพัดลมอัตโนมัติด้วยหนึ่งร้อยนะทุกคนเออถ้าพัดลมอัตโนมือก็ห้าสิบ
ใช้ได้จริงว่ะ
มันเห็นไกลมากเลย อันนี้ก็อยากได้อยากได้ทุกอัน อ๋อ มันแยกได้ แยกล่างได้ด้วย
ชุดเท่าไหร่คะอย่างนั้น สองร้อยห้าสิบเลยจ้ะ อุ้ยคุณชุดละสองร้อยห้าสิบเสื้อ
รอเลย สามสี่เพื่อน โอเคนะครับทุกคนนะ ซึ่งก็บอกเลยว่าที่เนี่ยมีแต่ของดีๆ ก็คือแบบแล้วก็ตอนนี้นะเราก็คือค่าตั๋วนะครับทุกคนนะสามสิบบาทต่อคนนะครับทุกคนนะ นะถ้าเป็นไปทางพนมรุ้งแล้วก็เมืองเมืองต่ำใช่ปะ อ่าก็จะเป็นสามสิบนะทุกคนนะ คนหนึ่งสามสิบนะครับ เด็กไม่เสียนะครับทุกคน แต่ถ้าไปแค่อันเดียวก็พนมรุ้งอย่างเดียวยี่สิบ
โอเค
นะครับทุกคน
กี่คนครับ
สามครับ อันนี้นะครับก็เป็นปราสาทพนมรุ้งนะครับ แล้วก็มี เมืองต่ำด้วยนะครับ ซื้อมาสองใบนะหกสิบนะ ไปทุกคนเลยไปกันนะไปกัน กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจากไป ทุกคน เมืองพนมรุ้งอยู่ข้างหน้าเราเลยอะทุกคนสวยมากทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปกันนะครับทุกคนนะที่เนี่ย คือบอกเลยว่าป่าสวยทุกทุกแห่งอะ คือจะมองไปไงก็เจอแต่ป่าทางนู้น ป่าทางนี้ก็ป่า แล้วทุกคนทางขึ้นทางลงสวยมากเก็บรายละเอียดได้ดีมาก ก็คือตรง ก็คือพอเราเข้าคิวปุ๊บบันไดต่อไปนะ บาเสียวมากทุกคน คือบันไดแค่นี้เองอะเท่าเท้าเราอะ
โอ้สวยมากเลยลูก
ทุกคนเราลงไปกันเนี่ย ไปกัน เย่ ตอนนี้นะคะที่ตอนเราก็อยู่ที่หน้าปราสาทพนมรุ้งแล้วนะคะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ปราสาทพนมรุ้งเรียบร้อย เย้ คือ ที่ถ่ายหนังละครเรื่องนาคีนะครับทุกคนนะ ก็สวยมากทุกคนนะดูดิ ถ้าแบบ มันมันสวยจริงๆอะว่าไม่ได้เออนะครับทุกคนซึ่งปราสาทเมืองต่ำเนี่ยจะต้องขับไปแปดกิโลนะครับถึงจะถึงนะอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่บนเขา มันก็จะแบบหนาวๆร้อนๆนิดนึง นะครับทุกคนแล้วก็ ข้างบนเนี่ยจะสวยแน่นอนงั้นเดี๋ยว เราตัดภาพที่ข้างบนเลยครับทุกคนไป ตรงนี้นะครับข้างล่างเราก็เป็นพญานาคนะครับทุกคนใช่ปะ ใช่เลยเนาะ ซึ่งปราสาทข้างบนพนมรุ้งก็อยู่ข้างบนแล้วทุกคนเราใกล้จะถึงแล้วนะครับอีกนิดนึง เดินมาไกลมากเหนื่อยจริงๆ เพราะดูระยะทางจากจากข้างหลังดิ หัน ไกลมากเราจะลองขึ้นไปข้างบนกันดูเลยนะครับทุกคนไป อันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นพญานาคนะทุกคนนะแล้วก็ อันนี้นะครับก็จะเป็น ลายกลีบบัวลายมงคลนะครับทุกคนนะก็ เป็นแปด กลีบนะครับทุกคนแต่มันจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะลองขึ้นไปข้างบนกันนะทุกคนนะบอกเลยว่า ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในปราสาทพนมรุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะ อุ้ยมืดมาก มืดจริงเดี๋ยวขอใช้ไฟฉายก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคไม่ได้ช่วยอะไร มืด อันนี้คืออะไรอะ โลงศพเหรอ มาวิทุกคน มันมืดมากเลยอะ ขนาดใช้ไฟฉายนะเนี่ยยังมองไม่เห็น มันน่าจะยังมีห้องอีกอะทุกคนแต่ว่า เขาไม่น่าจะให้ไป แค่นี้แหละ
เอาเกลือน้ำไปเลย
ทุกคนอารมณ์เหมือนอยู่ในบ้านผีสิงเลยอะ ตรงนี้เขาไม่เข้าไปใช่ปะ เฮ้ย ขนาดเปิดไฟฉายแล้วเนี่ยทุกคนดู ยังไม่ช่วยอะไรอะ
ไม่ไปดีกว่า
ขนาดหนูเปิดไฟฉายนาฬิกาแล้วนะเนี่ย ไฟฉายนาฬิกาสู้ไม่ได้
สองหนึ่งไป
ทุกคนสวยมากเลยนะคะทุกคนแล้วค่าเข้าแบบ โคตรถูกอะ ถูกเกินไปถูก แบบแค่เขาแค่แบบไม่กี่บาทอะแต่ว่าแบบ อุ้ย ในนี้นะครับเขาจะเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ บรรณาลัย นะครับทุกคนนะก็คืออันนี้นะครับก็คือบรรณาลัยนะครับ ข้างในก็คือเป็นอาคารที่มีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ทุกคนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะสร้างด้วยศิลา สร้างด้วยศิลาแลงนะครับ เรียกว่าบรรณาลัยนะครับ ทุกคนนะคือห้องสมุดที่เก็บคัมภีร์หรือว่า หนังสือสำคัญทางศาสนานะครับ ทุกคนว่าไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าไปหรือเปล่า แต่จะอุ้ย
แม่ไม่กล้าเข้า
ไปเข้าไปเถอะ เว้ย เข้าไปได้ไหมเข้าไปได้แหละ โอเคไป เราลองเข้าไป ดูนะอ่ะงั้นเราลองเข้าไปข้างในดูนะครับทุกคน นี่
เดินเข้าไปสิ
ข้างในมันแบบ
ก็เป็นหินน่ะ
อืม มันเป็นหินอย่างเดียวทุกคน
หายเนี่ย
อันนี้นะครับก็คือทับหลังนารายณ์นะครับทุกคนนะ ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าทับหลังนารายณ์กันนะครับ ทุกคนนะ
ข้างหลังอะไรคืออยู่ข้างบนเหรอลูกเห็นไหม
ซึ่ง อยู่ข้างบนนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปกันนะครับทุกคนนะทุกคนต้องมาเข้าฝั่งนี้นะทุกคนมา ตามมาเลย นี่นะครับทุกคน เราเข้ามาข้างในกันไม่มืด ไม่มีกลิ่นละแม่เข้ามาเร็วมันไม่มืด โคนนทีปะโคนนทีนะครับทุกคนโอ้ยโคนนทีโคนนทีเป็นพยาพาหนะของพระศิวะนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกที่หนึ่งกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตรงนี้เป็น เทวาลัยที่ขอพร ของบูชาพระศิวะ
ขอหน่อย
เป็นเออนี่ไง ห้อง พระหะเนี่ย นี่ เขาก็บอก
ขอหน่อย
ขอพรได้อย่างหนึ่งให้หน้าที่การงานโชคลาภแต่มันเย็นมากเย็น
ไปกันเลยนะครับทุกคน อันนี้เป็นประตูเจ็ดบานนะครับทุกคนนะ ใช่ปะใช่ประตูเจ็ดบานปะ
ใช่ประตูเจ็ดบานที่พระอาทิตย์ขึ้นจะส่องตรงกันหมดเนี่ยนี่แหละของเขาพระปราสาทเขาพนมรุ้ง
อืม
ไปขึ้นเป็นมรดกโลกนะตรงนี้นะ
อืม อันนี้ครับก็คือประตูเจ็ดบานใช่ปะ ใช่แหละ อ่ะอันนี้นะครับประตูบานแรกประตูบานที่สอง มันมันน่าจะมีเจ็ดบานจริงๆแหละ อือหือ มืดมาก ไม่กล้าเข้าอ่ะ โอเคว่าเบื้องผ่าที่สองค่ะมันจะส่องทะลุกันทั้งหมดเจ็ดบานเลยนะครับทุกคน <laughs> ปราสาทนี้นะครับ สร้างมาจากหินทั้งหมดนะครับ ทุกคนสวยงามมากตอนนี้มีบึงให้ถ่ายรูปกันด้วยนะครับทุกคนบึงหลังตะกล้องไม่ไม่ใช่ไม่ดูบึงไม่ใช่ เออคือหลังตะกล้องสวยสุด มีทั้งดอกบัวมีทั้งฝักบัวไม่ใช่ฝักบัวดิ ทั้งใบบัวมีทั้ง ดอกเหน่ก็มี ทุกคนวิว จ่ายหลักสิบวิวหลักล้านต้องมาเที่ยวกันนะครับทุกคนสวยมาก โอเคนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไปที่ปราสาทปราสาทเมืองต่ำกันเลยนะครับไป